มาดูหน้าตาคาบูของเวฟหนึ่งร้อยสิบกันครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นคาบูของ เวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ พอแกะออกมานะครับก็จะมี สายน้ำมันนะครับมาให้สองสายนะครับ แล้วมีกิ๊บล็อกสายน้ำมันนะครับ หนึ่งนะครับสองนะครับ นี่ไปดูตัวคาบูกันบ้างครับ นี่ครับหน้าตาคาบูของ เวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็น ฝาปิดไว้นะครับ เปิดดูด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะมีก๊อกน้ำมันนะครับ ของเวฟนะครับปิดเปิดได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น สำหรับใส่สายโชว์นะครับ ปิดเปิดอย่างนี้นะครับ นี่ครับขาจับสายโชว์ ด้านนี้นะครับ นี่จะเป็นท่อ ดูด้านในครับเป็นทองเหลืองท่ออากาศ ดูด้านตูดกันนะครับ วัดปากด้านบนด้านนี้กันนะครับปากด้านนี้ ของเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ ปากด้านนี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดมิลนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็น แป้น จับแป้นคาบูนะครับก็จะมีโอลิงมาให้ตัวหนึ่งครับอันนี้ไว้ จับน็อตนะครับมาดูรูของแป้น นะครับว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ รูของแป้นก็จะอยู่ที่ยี่สิบมิลนะครับ มาดูหน้าตาของลูกเร่งกันบ้างครับ พอเปิดมาที่ฝาปิดลูกเร่งนะครับจะมีโอลิงปิดมาให้ตัวหนึ่งครับ เป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ อันนี้สปริงอยู่ด้านในครับ มาดูส่วนของลูกเร่งกันบ้างครับ นี่ด้านในของปากคาบูนะครับ ลูกเร่งของเวฟนะครับก็จะเป็นสี ออกเทาๆดำๆอย่างนี้นะครับ มีเข็มมาให้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กิ๊บล็อกอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ มาดูขนาดความกว้างของ ลูกเร่งของเวฟกันนะครับ ขนาดความกว้างลูกเร่งของเวฟก็จะอยู่ที่ สิบแปดมิลนะครับ ส่วนความยาวของมันนะครับความยาวของมัน ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ มิลได้นะครับ ประมาณ สามสิบสี่ มิลนะครับ นี่ครับหน้าตาของลูกเร่งมันนะครับ